สวัสดีครับสวัสดีครับ เออไม่รู้เสียงเป็นไงบ้างนะ มาวันนี้เราจะมาล่า อ่า ไอ้นักเตะ แอล เอส นะ อันนี้งบน้อยๆเลยสำหรับคนที่งบน้อย อันนี้มันก็คือน้อยที่สุดแล้วนะงบเนี่ย งบนี้น้อยที่สุดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูฟังเสียงก่อนว่า คุณภาพเสียงยังไงดนตรีเสียงดนตรีออกไหม อืมอืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูฟังเสียงก่อนว่า คุณภาพเสียงยังไงดนตรีเสียงดนตรีออกไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูฟังเสียงก่อนว่า คุณภาพเสียงยังไงดนตรีเสียงดนตรีออกไหม เหมือนไหมมันช็อตช็อตปะ เออผมแก้ไม่หายเลยนี่มันปัญหาไม่ช็อตเนี่ย มันมันมันไม่เหมือนกับช็อตอะแต่มันแซ แซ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  <laughs> มาพร้อมแล้ว ซื้อแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดนะมันซื้อได้ครั้งเดียวเนี่ย ก็ถ้าตีเป็นเงินก็ ร้อยเจ็ดสิบนะเออเดี๋ยวผมเติมไปสองร้อย โอเค เติมไปสองร้อยได้สองร้อยเอ็มมันก็โอเคนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเคลียร์การ์ด ที่มันไม่เกี่ยวออกก่อน อืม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  อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เคลียร์การ์ดได้ไม่เกี่ยว อืมอืมอืม หมดยัง นี่นะ เหลือแค่นี้นะ เมื่อกี้ผมเปิดเงินไปแล้วนะ สองร้อยเอ็ม อืมอืมอ่านี่ไง เดี๋ยวเราไล่ตั้งแต่อ่าแปดสิบห้าขึ้นไปนะ โอ้ มาแปดสิบแปด โอ้โห มีแต่เดิน แปดสิบเก้านะ วิ่งมาแล้วครับโอ้โก ใครวะ สิบห้าล้านโอ้เกลือจริงๆ <laughs> อืมต่อไปนี่ก่อนนะมันรวมปีเยอะดิ จะไป โกอีกแล้ว แต่มันเป็นบีฮอตแต่ว่า ผมเปิด การ์ด แอล เอส ได้ วีออสเฉย มานี้มันมีลุ้นสองปีนะ ปีสิบเก้าแล้วก็ปี แอล เอส ขอ แอล เอส เถอะ สิบเก้าเนี่ย เบื่อแล้ว เดินมาอีกละ เดินรอมาอีกละ ร้อยล้านไม่มาหน่อยเหรอ เว้ย น่าเบื่อเว้ย มา แอล เอส ล้วนอะ โอ้โห ปีเป้ปอประมุกครับ ตัวร้อยล้านตัวแรก โอ้โห กว่าจะมานะ โอ้โห คัดสองร้อยอ่ะ ขอบนบนได้ไหมอ่ะ ขออ๋อขอขอเก้าสิบแปดขึ้นพอ อืม ดูดิ เกลือสุดเท่าไหร่ อยากรู้จัง คัดสองร้อยนี่เยอะอยู่นะ นะ เกลือสุดก็เก้าสิบอยู่วะ หืม เกลือสุดก็เก้าสิบอยู่วะ มาครับ ใครเอ่ย ขาวขาวโปรตุเกส โอ้ อุตส่าห์ลุ้น ดีโคครับ นึกว่าโล่อะโปรตุเกส <laughs> อันนี้สงสัยจะเป็นการรวมนะ รวมทุกทุกทั้งทั้งหมดเลย สู่มอ สรุปนะ ได้เงินมาสองร้อย สามร้อย สามร้อยห้าสิบ ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อย เอ็ม นะ รวมนักเตะก็ประมาณ สี่ร้อย เอ็ม
บอยบอยมา
สี่ร้อย เอ็ม มีคนตั้งซื้อด้วยเปเป้ ขายไป ผมก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เอาไว้ก็ เก้าสิบหก เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนนะ เผื่อมันดี ทำไมคนตั้งซื้อเยอะจัง ขายไป ได้แต่เกลือนะ เกลือดีๆนี่เอง โอ้มีคนตั้งซื้อเยอะจัดอ่ะ โอ้โหนะบุ๊บมีคนขายด้วยนะบุ๊บฟอนเนี่ย เออเปลี่ยนดีไหมเนาะ <laughs> เออ คานาวาโล่ซีดานโอ้ซีดานดูคนตั้งซื้อในตลาดดิ โดอ่ะโอ้โดโอ้โห ถ้าผมได้ผมก็ไม่ขายอ่ะผมเก็บไว้กินราคาดีกว่า จริงๆนะมีมีแต่ราคาขึ้นนี่ผมเชื่อเลย โอ้ทำไมมามาราโดน่าสติกมันเยอะจัดวะ ผมชอบนะมาราโดน่าเนี่ย มันเลี้ยงบอลไงมันเลี้ยงบอลดีแล้วมันเร็วด้วย โรเบโตคาร์ลอสมีคนขายด้วยโอ้ อยากได้ ไม่เลวนะ แต่ตำแหน่ง แอล บี เนี่ย ผมใช้เป็นตัวที่ผมผมประหยัดอ่า เอฟ พี ด้วย ปูโยเออเปลี่ยนไหมอ่ะตัวเดิมตัวเดิมมีอยู่ มันไม่จบว่ะ